พิธีลวกเห็ด พิธีลวกเห็ด เห็ดเต็มกะต่าเลย ลวกเห็ดนะจ๊ะ วันนี้ ฉันจะลวกเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ลวกเห็ดจ้า ลวกเห็ด ลวกเห็ดจ้า อุ้ย ตาเก็บเห็ดแต่มีแต่ขี้ฝุ่นด้วยเนาะ ลวกเห็ดนะคะ ทุกคน ลวกเห็ดค่ะทุกคน โว้ ลวกเห็ดนะคะ เพื่อเอาไว้รับประทานจ้า เพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆ จ้า ได้เวลามาลวกเห็ดเนาะ เก็บมาแล้วก็ต้องลวกนะคะ ยายตาพาเพลินลวกเห็ดนะคะ โอ้ ใส่มันพูดไปโลด โอ้ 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 เดี๋ยว หาอะไรมากดก่อน เอาอะไร เอาอะไร โอ้ เอา โอ้ กดลงไป กดลงไป เดี๋ยว ใส่ให้หมดนี่แหละ เอา ลวกเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เอา โอ้ ได้ตั้งเข่งหนึ่งเนี่ย จะลวกแล้ว คน คน โอ้ย คนก่อน เก็บมาแล้วก็ต้องลวกนะจ๊ะ พี่น้องจ้า ลวกอะไรละยาย อ๋อ ลวกเห็ดนั่นไง และนี่ คนพาย <laughs> ลวกเห็ดจ้า ยายผัดมาลวกเห็ดนะจ๊ะ เออ เก็บมาแล้วก็ต้องลวกจ้า เอาคนเข้าไป เพื่อเอาไว้กินนะจ๊ะ เก็บมาแล้วก็ต้องลวก ให้มันสุกเต็มที่นะ ถ้าล้างเลยมันจะแหลกเนาะพี่น้องเลย ถ้าล้างเลย เอามาล้างน้ำเย็น อุ้ย มันจะแหลกเลย เออ คนจังซี่เด้ ตาก็เก็บเห็ด โอ้ย มีแต่ขี้ฝุ่น ดู ตาเก็บเห็ดไม่สะอาดเลย ไม่เหมือนยายเลย อ๋อ เราก็จะตักใส่คุ ตักใส่คุ ตักใส่คุ ทำอะไรจ๊ะคุณยาย โอ้ คุณยายจะลวกเห็ดจ้า ยายจะลวกเห็ดนะจ๊ะ เอาเห็ดมาจากไหน อ๋อ ไปเก็บในป่าค่ะ ป่าไหนคะ อ๋อ ป่ายูคาจ้า ไปกับใครจ๊ะคุณยาย อ๋อ ไปกับตาค่ะ ไปมาเมื่อไหร่ อ๋อ เพิ่งมาจ้า มาแล้วก็เลยลวกเลย มา ตักล้างน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ตักล้างน้ำ เห็ดจ้า เห็ดจ้า อ้าว สะเด็ดน้ำ เอาใส่คุถังน้ำ นี่ ตาเก็บเห็ดมีแต่ขี้ฝุ่นเว้ย นี่ เก็บเห็ด ลวกเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปาย ยายลวกเห็ดจ้า ลวกเห็ดนะจ๊ะ ลวกเห็ดจ้า ลวกเห็ดจ้า นี่จ้า ลวกเห็ดจ้า เห็ดลวกแล้วก็ล้างน้ำ ลวกเห็ด ลวกเห็ดหยัง <laughs> ลวกเห็ด ลวกเห็ดหยังว่าซั่น เอ้า เห็ด ไม่ใช่เห็ดหยัง เห็ดจ้า นี่ เดี๋ยวจะเอาไปล้างอีกสองสามน้ำแหละพี่น้องเอ้ย เด้อ นี่จ้า เห็ดจ้า <laughs> ตาแซ่บเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ จุ๊บจุ๊บ แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณจ้า เห็ดนะจ๊ะ